Seven, six, five, four, three, two, one.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเกม The Forest อีกเช่นเคยนะครับ ต้องขอกราบขออภัยกับขอโทษกันอีกครั้งนะครับ พอดีว่า part ที่หนึ่งเนี่ย มันเกิดขัดข้องนะครับ โปรแกรมมันขัดข้องนะครับ ก็เลย error ไปนะครับ แต่ว่า part เนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอนนะครับ โอเคท้องฟ้าอันสวยงามนะครับ มืดเหลือเกินทำไมมันมืดซะเหลือเกิน มาเดี๋ยวผมว่าเราข้ามไปตอนเช้ากันดีกว่านะครับ และแล้วก็เช้าอีกเช่นเคย มา มาลงล่าง เฮ้ยผมหิว ต้องหาอะไรกินแล้ว ชึบชึบเฮ้ย หญ้าขึ้นรก เก็บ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  มา เฮ้ย เปิดกระเป๋าสิ บอกว่ากระเป๋าไม่ใช่หนังสือ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมหิวข้าวนะครับ ก็กินขนมพลังชีพไปก่อนนะครับ หิวน้ำด้วย โอเค สักชิ้นหนึ่ง เรียบร้อย อ่า เป้าหมายวันนี้คืออะไร เราต้องสร้างแคมป์เพิ่มนะครับ เฮ้ยเจ้าคุบนก เอ้ย ไม่โดน มา เราจะมาสร้างบ้านสร้างแคมป์เพิ่มนะครับ เพื่อป้องกันคนป่านะครับ เอ้ย ผมนึกได้แล้วว่าผมปลูกผักดีกว่า อ่า อย่างเช่น เรามีผลไม้ที่มันกินได้ครับ เออ ไอ้นี่ ลองกินสิ โอเค นี่ก็กินได้เหมือนกัน นี่ครับผม มา เปิดสิอ๋อมีเพชรเพชร เปิดหนังสือซิ มา มีอะไรครับบ้าง เฮ้ย กับดักไง เอ้ย ผมว่านี่ดีกว่า เราจะมาลองน้ำฝนกันดีกว่าทุกคน อ่า เดี๋ยวนะ โล่งๆ โล่ง โอเค ตรงนี้แล้วกัน หมุนหน่อย โอเค หลังจากที่เราได้ฆ่าตะภาพไปนะฮะ ขอบคุณจริงๆ เจ้าตะภาพ เป็นพระคุณยิ่งนัก ตอนน้ำฝนตกลงมาครับ ก็จะได้น้ำฝนมาดื่ม ไม่ต้องวิ่งหาน้ำอีกแล้ว ชึบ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 เก็บเก็บ เก็บ ผมว่าทำที่ดักสัตว์ดีกว่าทุกคน มา เอ้ย ไม่ใช่ ผิดอีกแล้ว <laughs> เอาเป็น เอ่อ ที่นี่ไง โอเค คงดักกระต่าย เอาไว้ตรง ตรง ตรงนี้แล้วกัน เอ้ย ไกลๆหน่อย เอ๊ะ หันทางไหน หันไปข้างนอก แล้วกันนะ เวลากระต่ายวิ่งมาจะได้แบบ ติดกับดักของเราพอดี ใส่เข้าไป อ่า เรียบร้อย เห็นไหมนี่ ออกไป แล้วก็รอนะ รอกระต่ายเข้ามาติดกับดักกับเราเลยนะฮะ มา ต่อไป เดี๋ยวนะ ในกระเป๋ามีอะไรบ้างเอ่ย ในกระเป๋ามี เอ้ย มีเนื้อ มีเนื้ออยู่ผมว่าก่อกองไฟดีกว่าทุกคน กองไฟหินนะฮะ ทนๆหน่อย ตรงนี้เลย ชึบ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  ใส่มันลงไปแล้วก็จุดเลยนะ เรียบร้อย อ๋อ นี่ไง เอาเงินใส่เพื่อให้มันแบบ ฟูฟ้าฮะ ไฟยังโชชวง หยิบขึ้นมา ใส่มันลงไปนะฮะ ใส่มันลงไป ใส่มันลงไปนะครับ ใส่ลงไป ขับมันก็ใส่ไป ใส่ให้หมดใบไม้ฟู รอดูนะครับทุกคน รอดู โอ้ ได้เวลากินขาคนแล้วสินะ อืม เล็บนายคมมากเลย นั่นนายไม่ตัดเล็บเลยงั้นเหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ เออ พลาดลงไฟ เอ้ยเออ ดับเลยเอ้ย อาหารกินได้แล้ว ผมจะกินทำไมวะ ในเมื่อผมอิ่มอยู่ เออ นั่นสิ อืม อืม น่าคิส คุณคลิกเลยทีเดียวเชียว ช่างมัน กินยาดีกว่าทุกคน ฉันจะรอดไหมเนี่ย เอ้ย นี่ อย่าลืมซิว่าเราสามารถคราฟได้ อ่าฮะ อ่ะ นี่แหละ คราฟนี่ดีกว่า มา เรามาสร้างแคมป์เพิ่มดีกว่าทุกคน เฮ้ย โอ้กระต่ายติดแล้วเหรอ เรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ย กระต่ายติดแล้วต้อง ต้องสร้าง กรงดักกระต่ายผิดอีกแล้ว ต้องสร้างกรงดักกระต่ายครับ นี่ไง กรงกรงกรงไว้เลี้ยงกระต่าย เอาเป็นใกล้ๆเลย ตรงนี้ดีกว่า นะฮะ นี่แหละกลางแดดแหละฆ่าเชื้อ ชุบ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 เยี่ยมเรียบร้อย เสร็จใช่หรอเจ้ากระต่าย เอาขึ้นมาไงกด E เหรอ แฮ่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  เรียบร้อย เสร็จฉันแล้ว ฮ่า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  แกจะเป็นอาหารมื้อต่อไปของฉัน นก อ้าว เอ้ยขนนกฮึบฮึบเก็บ แกไม่หนีงั้นเหรอฉันกล้านะ เจอหน้าฉันยังไม่หนีอีก โอเคทุกคนเอาขึ้นเหมือนเดิมกดขึ้นชึบ ฮึบ อือหือมันยกนานเหลือเกินแค่มันจะยกขึ้นตั้งแค่นี้ มันกดนานเหลือเกินนกมันท้าทายครับมันท้าทาย มันไม่หนีมันท้าทาย ถางป่าให้เรียบเตียน ฮึบ เก็บเรียบร้อยนะฮะ ต่อไปนี่ ทุกคน ได้แล้ว ลูกธนู ไอ้ คนป่าก็คนป่าเหอะบอกเลยเอาขนนกหมดเฮ้ยเราจะอัปเกรดลูกธนูนะครับ นี่ เป็นลูกธนูติดไฟได้ครับทุกคน มามาเซ่มาเซ่เออเหลือเหลือไว้ครับ Molotov ด้วย อ่ะโอเคเรียบร้อยทุกคน เฮ้ย อีกแล้วเหรอโอ้ทุกคน กระต่ายติดไว้มากอ่ะ อ๋อ นี่แกมีเพื่อนแล้วนะ ต่อไปแกสองตัวต้องเป็นอาหารมื้อต่อไปของฉันจำไว้เออ ไปแหละตัดต่อ นกมันท้าทาย ใส่ไม้แล้วก็ฮึบยกขึ้นฮึบ อืมแค่นี้มันยกนานซะเหลือเกิน มันจะหนักอะไรขนาดนั้นโอ้นกมาท้าทายทุกคน เก็บเก็บเก็บผมจะไปทำธนู นะฮะโอเคต่อไปเรามาสร้างอะไรกันดี เอ่อกดไปอีกแล้ว ต่อไปเรามาสร้างอะไรกันดีแปลงผักไหม ไม่ได้ปลูกผัก นี่ไหมแปลงผัก เพราะมันจรชาวไร่ทุกคน แปลงผักต้องโดนแดดด้วยดิ จะได้แบบ นะนี่เลยตรงนี้แหละ เอ่อไม่น่าจะขวางนะ โอเคแปลงผักก็ต้องอยู่ตรงนี้แหละทุกคน เอ้ยโอ้ปรับขนาดได้เอาแบบ เอ่ออย่างนี้ไหมเอางี้อย่างนี้ ใหญ่เลย อ่าคุณไม่จรชาวไร่ ฮึบฮึบตัดไม้เลยครับ โอเค ลมเซ่ โอเค ไม้ลม เรียบร้อยเออ คนป่าพวกแกไม่มีที่อยู่แล้ว ฉันได้ตัดต้นไม้ของแกหมดแล้ว เรียบร้อยโอเคมาปลูกอะไรดี อ่าใส่เมล็ดพันธุ์ลงไปเบอร์รี่หนึ่งเบอร์รี่สอง เก็บหินเก็บหินเฮ้ยผมว่าสร้างที่เก็บไม้ซุงดีกว่าทุกคน กดผิดอีกแล้ว นะฮะ มา ที่เก็บไม้ซุงอ่านี่ไง จะได้แบบ พอตัดแล้วเวลาไม้เหลือตรงนู้นน่ะท่อนเล็กอ่ะ เหลือเราจะได้แบบ ไม่ต้องเสียดายนะเอามาเก็บไว้ที่นี่ อ่าฮะเอาเป็นตรงนี้แล้วกัน โอเค ชึบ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 ทำที่เก็บของนะฮะ เรียบร้อยมาแล้วก็เอาไม้มาเก็บ เอาไม้มาเก็บ
お前はもう死んでいる。何？
ซ้าย แรงมันเยอะกว่านี้ ชนไม้ซุงกันเด็นทุกคน ไม้ซุงเบลเลอร์กระต่ายชนกันเด็นอ่ะคิดดู แรงเยอะอะไรขนาดนี้ ใส่เข้าไปเรียบร้อย อืม ต่อไป อ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่ไง บ้านนกครับทุกคน เอาเป็นต้นดีตรงนี้เลย ข้างๆนี่แหละใกล้ๆดิฮ่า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 ต่ำๆหน่อยจะได้เก็บง่ายๆชึบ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 หมุนหมุนซ้ายเรียบร้อย โอ้ยพอดีว่ามีไม้ซุงพอดีเลยนะ ใส่นี่แหละ อ่าเรียบร้อยบ้านเนาะ มีอยู่ไหมยังไม่มีรีบมาอยู่เร็วมาอยู่เร็ว ฉันรออยู่นะนก อ่ะกินสิ ปึ๊บ โอ้ยต้นไม้นี่มันบังแฮะ กิน เออเรียบร้อยมาเรามาสร้างกันต่อดิ สิ่งที่ต้องสร้างต่อไปนะครับทุกคน การเอาตัวรอดแต่บอกเลยนะมันขาดไม่ได้จริงๆนะ สิ่งนั้นคือ คืออะไรวะ ผมจะสร้างรั้วบ้านดีกว่าทุกคน เอ้ยเอานี้ดีกว่า อืม อาณาเขตของบ้านเรานะทุกคน ต้องเป็นเอ่อ เรื่องใหญ่มากหรอก นี่ก่อนเริ่มจากตรงจุดนี้ นะ แล้วก็ลากยาวมา ยาวมา ยาวมาตรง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  ต้องยาวอีก เป็น ข้างหลังกองไฟแล้วกัน เอ๊ะไม่ได้สิ หน้ากองไฟดีกว่า ตรงนี้แล้วก็ยาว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 มานี่ยาวมานี่ ฮึบฮึบฮึบ โอเคนะแล้วก็ข้ามมาข้ามมา มาฝั่งนี้ฮึบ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  ยาวมายาวมา อ่ากระต่ายข้างนอกแล้วกันกระต่ายไม่ต้องเข้าในหรอก เป็นตรงนี้เอ้ยตรงนี้แล้วก็ยาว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 นี่ ฮึบมาบรรจบกันตรง นี้ โอ้ยสวยงามจริงๆทุกคน ฮ่าฮ่าฮ่านี่แหละอาณาเขตบ้านของเรา แล้วก็ประตูใช่ใช่ ต้องมีประตูเอาเป็นนี่เป็นประตูแล้วกันนะ อืม นี่ ประตูเข้าออกนะครับ นี่มีกรด้วย เอ้ยประตูเสร็จ เดี๋ยวนะมันเปิดมันดันตรงไหนวะ ข้างนอกปะ ต้องข้างในล็อกสิต้องข้างในล็อกสิ ปึ๊บปึ๊บอ่านี่สิต้องล็อกข้างด้านใน โอเคล็อกจากด้านในนะครับเริ่มจากตัดไม้ตรงนี้เลยมันก็จะพังแล้วขอแล้วกันนะ แต่ว่ากันละ การจะหาลูกเราได้นะเราต้องความปลอดภัยความพร้อมเป็นสิ่งสำคัญ เอ้ย ลงไป ทุกคนเริ่มจากประตูก่อนเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ถามเองเมื่อไหร่เนี่ยเมื่อไหร่จะเสร็จ นี่เป็นชุดแรกเองนะเนี่ย โอเค ล็อกล็อก แอดแอดโอ้โหจริงๆเลย ผมเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วประตูเรา ถ้านายเข้ามาเราจะฆ่านายจริงๆนะเราไม่ได้หลอกนาย
Two thousand years later.
โอเค ล็อกเรียบร้อย ท้องฟ้าสวยงามใต้พระจันทร์เสี้ยว เอ้าแล้วครับทุกคน ผมว่านะวันนี้เราพอแค่นี้ก่อนดีกว่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามช่องกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ